สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิป random กันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่า พลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ กลับไปค่ะ มาดูว่าที่ผ่านมาสถานการณ์คุณเจอเรื่องราวอะไรมาคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณมาดูพลังงาน ที่ผ่านมา คุณเจอเรื่องราวอะไรคะ ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ดูพลังงานตัวตนของคุณที่ผ่านมานะคะ ไพ่ใบแรก Page of Cups Four of Cups Three of Pentacles Page of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups นะคะ พลังงานที่ผ่านมาของคุณ มีพลังงานของการ รู้สึกเบื่อหน่ายในความรัก คุณได้เริ่มต้นความรักกับใคร คนใดคนหนึ่ง เป็นคนที่คิดว่าใช่แล้ว เขาคนนี้เมื่อคุณพบเจอเขา เขาได้พบเจอคุณเขา มาขอโอกาส อยากยื่นไมตรีจิตที่ดีให้ มีการสานสัมพันธ์กัน เริ่มความรักและเป็นความรักที่ดีนะ แต่ว่า ความรักนี้ ถ้าไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็มีเพื่อน มีญาติพี่น้องที่เข้ามาจุ้นวุ่นวายในชีวิตรักของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย มีบุคคลที่สามมากกว่าคุณกับเขาแน่นอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่ครอบครัว ก็เป็นบุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เขาคนนั้นดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะรู้ ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ตาม ก่อนที่คุณจะคบเขา หรือณเวลาที่คุณกับเขาได้คบกันได้สานสัมพันธ์กัน เขาคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ อาจจะมี คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นแค่รักเล่นๆ หรือเขาเอง ที่ดึงมือที่สามเข้ามาจริงจังในความสัมพันธ์ มันทำให้คุณตกอยู่ในภาวะของรักสามเศร้า คุณกลายเป็นผู้ต้องหา มีคนอื่นมากมายทั้งเพื่อนฝูงทั้งญาติพี่น้องทั้งสังคม พูดถึงคุณ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณ แต่คนอื่นกลับพูดถึงคุณเรื่องราวของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกอับอาย ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า แต่คุณก็รู้สึกว่า ทำไมชีวิตคุณต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ทำไมเขาคนนั้น ถึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ แทบจะหาที่ยืนในสังคมไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาเป็นคนผิด แต่คุณกลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกอับอายและเสียใจ สังคมมองเข้ามาในชีวิตคุณครอบครัวคุณ ความรักของคุณ คุณกลับรู้สึกว่าตัวเอง รู้สึกด้อยค่า ทำไมคุณถึงต้องมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆเลย เบื่อหน่ายสายตา เบื่อหน่ายคำพูด เบื่อหน่ายสังคม เบื่อหน่ายทุกๆสิ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึก toxic ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าใน สถานการณ์นี้ ทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะ ผู้อ่านมองว่าคุณเป็นฝ่ายที่เลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ เดินออกจากจุดตรงนั้น จุดที่ทำให้คุณน่ะ เสียใจและไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนจิตใจดีนะ มีความรักความรู้สึกดีๆให้ ถ้าคุณคบใครคุณ จริงจังและจริงใจ อยากมอบความรู้สึกดีๆให้ แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้ว ก็ขอเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น ขอเลือกเดินออกจากจุดตรงนั้น ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขเลย คุณเคยมีความสุขกับคนคนนี้ คุณเคยรักคนคนนี้ เคยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆชีวิตใหม่ แต่ถ้าตอนนี้ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่า หาความสุขไม่ได้ในความสัมพันธ์ ก็พร้อมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น นี่คือเรื่องราวที่ผ่านมาของคุณนะคะสำหรับท่านใดที่จบความสัมพันธ์แล้วผู้อ่านมองเลยว่าคุณกับเขาน่าจะจบความสัมพันธ์กันแล้ว ไม่ว่าเขาที่เป็นฝ่ายเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นี้หรือคุณเองที่เป็นฝ่ายเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ตามผู้อ่านมองเลยว่าแรนดอมนี้น่าจะเป็น แรนดอมที่คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ มาดูว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คุณจะเจอเรื่องราวดีๆอะไรสำหรับคุณคะ บางทีคุณเจอคนร้ายๆเจอคน toxic สังคมแย่ๆคนแย่ๆมา จากนี้ไปคุณจะเจอเรื่องราวอะไรคะ คุณจะเจอเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมาดูพลังงานอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูพลังงานดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คะ ไพ่ใบแรก Two of Pentacles Judgment The Lover Knight of Swords ผู้อ่านขออนุญาตปิดไพ่นะคะ Ten of Cups อนาคต คุณจะเจอเรื่องราวอะไรแน่นอนที่ผ่านมาชีวิตคุณประคับประคอง ชีวิตตัวเอง สู้ทุกอย่างทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรัก คุณเหน็ดเหนื่อยนะ เป็นความรู้สึก ชีวิตคุณคุณรู้สึกว่า ต้องคอย ประคับประคองให้ชีวิตตัวเองก้าวต่อไปบางทีคุณรู้สึกท้อและถอย คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแต่บางทีคุณรู้สึก เหมือนยังไงชีวิตคุณก็ต้องไปต่อเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องไปต่อ บทเรียนที่ผ่านมามันสอนคุณ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แม้แต่สังคมเพื่อนฝูง คนไหนที่รักเราจริง คนไหนที่จริงจังกับเราจริงใจกับเรา บางทีคุณได้เห็นแล้วล่ะ ในวันที่คุณล้มในวันที่คุณเสียใจใครที่คอยอยู่เคียงข้างคุณใครที่คอยซ้ำเติมคุณ คุณเห็นแล้วคุณรู้แล้วล่ะ ในวันที่คุณมีปัญหาคุณไม่เหลืออะไรในชีวิต คุณหาทางออกไม่เจอใครที่อยู่เคียงข้างคุณ คุณรู้แล้ว คุณเจอแล้ว ครอบครัวหรือเปล่า เพื่อนฝูงหรือเปล่า คนไหนเพื่อนคนไหน ครอบครัวคนไหน ญาติพี่น้องคนไหน ที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ เหมือนคุณรู้แล้วว่าต่อจากนี้ไป คุณต้องทำอะไร คุณต้องสู้ สู้ด้วย สองมือของคุณนี่แหละ อะไรที่คุณฝัน อะไรที่คุณอยากทำ อนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน คุณจะประสบพบเจอสิ่งสิ่งนั้นนะคะ และมันจะมีความรักดีๆเข้ามา The Lover ขึ้นมา คุณจะรู้ ต่อจากนี้ไปใครที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่คุณจะให้ใจ เพราะคุณรักตัวเองมากพอ และคุณรู้ว่าใครที่จะเข้ามาหาคุณ ใครดีไม่ดี คุณจะพิจารณา คุณจะสแกนเป็นพิเศษ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณจะให้ใจใครแล้ว แต่ในเมื่อวันเวลาที่คุณได้รักตัวเอง ดูแลตัวเอง จะมีคนดีๆเข้ามาแน่นอน และคนคนนั้นเมื่อเจอคุณเห็นคุณแล้ว คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คนคนนี้จะมอบใจให้คุณ จะมอบความรู้สึกและเขาจะทุ่มเทให้คุณ คุณจะรับรู้ได้ อนาคตคุณจะเจอคนแบบนี้แน่นอน และมันเป็นความรักที่คุณคิดว่าใช่ คนคนนี้จะทุ่มเทและจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ และมีโอกาสที่คุณกับเขาจะสร้างครอบครัวมีความมั่นคงมีอนาคต ไปด้วยกัน ถ้าท่านใดบอกขอรักตัวเองก่อน ขอทำเพื่อตัวเองก่อน คุณก็รักตัวเองรักครอบครัวของคุณ สิ่งที่คุณทำคุณหวังให้ครอบครัวของคุณมีความมั่นคง คนที่ดีกับคุณ พ่อแม่ญาติพี่น้องใครที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณ คุณจะทำเพื่อเขาคนนั้น ทำเพื่อตัวเองและมันเป็นความสุขความมั่นคงของคุณ คุณจะพบเจอแน่นอนนะคะ มาดูว่า Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ มาดูว่า Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ ดูพลังงาน Oracle Card นะคะ Oracle Card แนะนำให้คุณเข้มแข็ง แน่นอนปัญหาที่ผ่านมาที่คุณเจอมันแสนสาหัสสำหรับคุณมากๆ ผู้อ่านมองเลยว่าคุณเจอทั้ง ปัญหาในเรื่องของหัวใจ สังคมรอบข้าง คำพูดการกระทำทุกอย่าง ที่คอยตอกย้ำซ้ำเติมชีวิตคุณให้ มันไปต่อไม่ได้ มันอับอายในสังคมสถานการณ์ที่คุณเจอ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ เมื่อคุณเลือกที่จะสู้แล้ว ขอให้สู้ต่อไป บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวในความเป็นจริง บางทีคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลือใครไม่มีใคร ขอให้คุณนึกถึงคนที่รักคนที่คอยช่วยเหลือคุณในวันที่คุณลำบาก และขอให้ชีวิตคุณเข้มแข็งต่อไป ไม่มีใครรักก็กลับมารักตัวเอง ทำเพื่อตัวเองอะไรที่เป็นความมั่นคงสำหรับชีวิตคุณ ขอให้คุณทำสิ่งนั้นเลือกสิ่งนั้น แม้มันจะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม ให้คุณพยายามต่อไป อดทนต่อไป ผู้อ่านมองเลยว่า อนาคต คุณต้องเจอคนดีๆ สักวันหนึ่ง คุณต้องพบเจอเรื่องราวดีๆ สักวันหนึ่ง ไม่มีใครเจอแต่เรื่องราวแย่ๆได้ทุกวัน ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นบทเรียน สอนคุณให้เข้มแข็ง ฟ้าหลังฝนมันย่อมงดงามเสมอ ขอให้คุณสู้และอดทนไป คุณจะพบเจอคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป ขอให้ทุกคนทุกท่านพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ